เมื่อพิธีกรดังเมาส์แรงบูลลี่เป๊ก ผลิตโชคเรื่องหน้าตากันอย่างสนุกสนานจึงเกิดเป็นประเด็นดราม่าร้อนโซเชียล จากนั้นพิธีกรดังก็ออกมายอมรับผิดขอโทษในสิ่งที่ทำ หลังจากนั้นเพจดราม่าก็ได้ออกมาให้ข้อมูลว่าทำไมเป๊กต้องทำศัลยกรรมสำหรับท่านที่ไม่ทราบเป๊กได้รับอุบัติเหตุจากการเล่นเจ็ตสกีหน้าพุ่งไปกระแทกโขดหิน จมูกปากแขนหักซี่โครงร้าวลองนึกดูว่าชนแรงขนาดไหนเขาถึงต้องผ่าตัดอยู่นานกว่าจะหาย และเป๊กเคยให้สัมภาษณ์ว่าตนเองนั้นเคยประสบอุบัติเหตุจากเจ็ตสกีกลางทะเลหัวหินจริง ก่อนจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหัวหินและเคลื่อนย้ายกลับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเทพส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้น เจ้าตัวได้บอกว่าได้ขับเจ็ตสกีเล่นแต่เกิดมีคลื่นทะเลลูกใหญ่มาปะทะอย่างแรงทำให้ไม่สามารถประคองเจ็ตสกีได้ และทำให้เกิดพลิกคว่ำหน้าไปฟาดกับหิน ที่ใบหน้ามีรอยช้ำและแผลขนาดใหญ่ต้องทำการเย็บอีกทั้งจมูกก็หักซึ่งยอมรับประมาทเอง ส่วนเรื่องทำศัลยกรรมก็จะมีฉายาว่าหน้าใหม่ตลอดแต่มันก็เป็นธรรมดาก็อยากดูดีก็ต้องไปทำ นั่นคือเหตุผลที่ผมต้องทำหน้าใหม่ ทำไปเถอะไม่ดีก็ทำใหม่ก็เป็นอย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เวลาคนที่เล่นเน็ตเขาคิดอะไรเขาพิมพ์เลยหน้าเหมือนลิงหน้าเหมือนตัวตลก แต่ผมก็ยอมรับว่าตัวเองหน้าเหมือนลิง เด็กๆผมหน้าเหมือนลิงมากโดนล้อตั้งแต่เด็กๆแล้ว ตื๊ด